กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
พวกเราชาวจังหวัดบึงกาฬ
จังหวัดกาฬสินธุ์รวมพลังสู้สู้สู้
มาดูที่ว่าใครเป็นใครกันบ้างนะครับ
จากบึงกาฬ
น้องแมนเรียนหนังสืออยู่ปะครับ
เรียนอยู่ที่วิทยาลัยบริหารธุรกิจรักไทยบึงกาฬครับ
เฮ้ยใส่แว่นไอ้น้องใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่น ไม่เสียสติจริงไม่เล่นอย่างนี้ได้ ต่อไปครับดูน้องสเต็กครับต้องตีมา น้องสเต็กในลักษณะคงเป็นครูอนุบาลนะฮะ
น่ากลัวมาก
สเต็กอาชีพอะไรครับ
ทำงานอยู่โยธาธิการจังหวัด
น้องหมิวนี่น้องหมิว
น้องคนสุดท้าย
ม หก ค่ะ
โรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนพรเจริญวิทยาค่ะ
ใครเรียนอยู่ที่นี่บ้างครับ
ยกมือ
ทำไมเด็กโรงเรียนนี้หน้าแก่จังเลย โอเควันนี้กะชนะหรือแพ้
ไม่ทราบเหมือนกัน
อ่าแล้วแต่
ถ้าถามผมนะครับ
ถ้าถามคุณ
ผมจะชนะร้อยเปอร์เซ็นต์
ดูหน้าดูหน้านนท์
ดูหน้านนท์นนท์
ไอ้นนท์นี่เลยนนท์อายุเท่าไหร่
นนท์อายุเท่าไหร่นนท์อายุเท่าไหร่
สิบห้าครับ
เฮ้ยหน้าตาเขาดีนะใช้ได้
เอาแล้วผมไม่หล่อแล้วครับ
เดี๋ยวนะเอาตรงๆเลยนะผมจะถามอีกเหรอเคยอยู่เลยไหม
ไม่เคยครับ
ถึงว่าหน้าไม่เหมือนคนเลย เป็นกัน
มุกจดเข้ามา
คุ้มที่จดมาเล่นจริง
เขามาใช้ อ่าน้องปิ๋ว
เรียนอยู่ชั้นปีที่หนึ่งค่ะคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัย
พยาบาลไทยเรียบร้อยสิ
แล้วเราร้องเพลงแข่งประกวดอะไรไหม
เคยได้รับรางวัล นักร้องหมอลำยอดเยี่ยมจากการประกวด
เดี๋ยวเดี๋ยว
วงโปงลางชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ
หนูออกทางหมอลำเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
ทางหมอลำนี่ใช่ไหม
ใจห่อไปทุกวันเติมแรงสู้งานช่วยไอ้นั้นเดินลุยต่อไป ว่างงานโทรหานักสบตาเวลาเหงาใจ นานๆเท่าได้จำได้ไหมที่เราคบกันก็
ต้องขอโทษด้วย
พี่ครับช่วยคุมเด็กของพี่หน่อยนะผมไม่ไหว
พี่ก็อยากจะคุมแต่พี่เป็นคนสะกิดให้มันออกไปเอง
คนสุดท้ายสิงโตกาฬสินธุ์โอ้โหเป็นไงชื่อแค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วเรียนอยู่ชั้น
ชั้นปีที่หนึ่งครับคณะการบัญชีและการจัดการสาขาการตลาดครับ
ร้องประกวดไหม
ก็มีได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนเพลงลูกกรุงครับ
ตกลงเดี๋ยวน้องน้องชนะระดับไหนแน่ระดับรองชนะเลิศระดับระดับระดับหนึ่งระดับประเทศตกลงระดับไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมองหน้าเหมือนแบบว่าอ้วนกวนตีน
ทำไมพี่เขาอ่านใจผมถูก
นั่น นั่นไงไฟกับเด็กเออ ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้โอเคเอาตรงนี้เดี๋ยว battle นะฮะ
ครับ
เริ่มต้นนี้ครับ Car for Class นะฮะพัดลมมิราอาร์ตยาจุดกันยุงนะฮะแล้วก็ Snow Girl Squalene Serum นะฮะเริ่มต้นครับ เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตผ้าอนามัยรายละเอียดแล้วก็มาม่านะครับ
กาแฟเบอร์ดี้เป๊ปซี่ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater เซเว่น อีเลฟเว่น ถ่านไฟฉายพานาโซนิกกาวจระเข้แว่นท็อปเจริญและโรซ่าพร้อมนะครับ
Battle คู่ที่หนึ่งทีมบึงกาฬเลือกป้ายพัดลมมีราเจอน้องนนท์ทีมกาฬสินธุ์เลือกป้ายแว่นท็อปเจริญเจอน้องแมนในเพลงกระเป๋าแบนแฟนยิ้ม
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวมาจับมือกันโอเค เต็มที่น้องพบเลยกระเป๋าแบนแฟนยิ้มรับเชิญ
เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันดันอยู่ในกรุงเมื่อความรักใจบังเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง เก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซีนีเพล็กซ์เดินเล่นกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ ก็หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป โหดเกินไป กับหัวใจของคนคนหนึ่ง
โอ้ย ขอบคุณเลย เหมือนเหมือนเอาขี้เถ้าโยนใส่ไส้เดือนนะ
โอ้ยลืมโปย
ลืมโปย
ลืมโปย โอเคโอเค เอามาดูว่ากรรมการจะพอใจกาฬสินธุ์หรือบึงกาฬ
สามสอง
สามต่อสอง
โอ้นี่
สามต่อสอง กาฬสินธุ์สามครับ
โอ้สูสีสูสี
ชอบตรงนี้มันดิ้นดี
มัน
น้องนนท์สเต็ปกำลังพอดีพอดีแต่ว่าของแมน ดูมันจะเลอะไปหน่อย
น้องแมนมันมากเลยจริงพี่ชอบน้องแมนมากเลยนะ
ทำไมไม่เลือกผมล่ะ
เพราะว่าแต่ว่าที่ไม่ให้เพราะว่ามันรั่วรั่วจนมันควบคุมไม่ได้ไงเออมันเลยดูมั่วอะไรเงี้ย
ภาษาเพลงเขาเรียกว่า เวลาร้องเพลงเนี่ยจะเยอะขนาดไหนก็ยังต้องดูดี
อ๋อ
น้องแมนเนี่ยเลยจุดที่ดูดีแล้ว การเป็นนักร้องที่จะร้องเพลงอะไรก็แล้วแต่จะสนุกแค่ไหนยังต้องดูดีอยู่
โอเคโอเค
Battle คู่ที่หนึ่งกาฬสินธุ์ขึ้นนำไปก่อน ห้า คะแนน คู่ที่สองสเต็กเจอปิ๋วในเพลงจีรักหรือจีรอ
มาถึงสิบคะแนนต่อไป
หนูคิดว่าหนูจะกู้หน้าขึ้นมาได้ไหมคะ
ขึ้นอยู่กับท่านคณะกรรมการค่ะ
พี่เอางี้ตอนตอนแมนเต้นนะพี่เห็นหน้าสเต็กป่ะ
สเต็กดูอย่างงี้
เฮ็ดหยังกันวะ
จิรักหรือจิหลอกเชิญฟังเลยครับ
เขียนฝันฝากไว้เลยพี่ไม่มาสานต่อโทรศัพท์ยังเปิดเครื่องรอใจจะจอรอทุกวัน ทุกวัน
งานคงยุ่งนิดคือพี่ไม่มีเวลาว่างฝากรักไว้อีกหลายทางน้องคิวเท่าไรให้คอยนานคอยนานน้องคิวเท่าไรให้คอยนาน
จีรักหรือจีหลอกแค่มาหยอกแล้วหลอกให้ฝัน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 
หมดรักก็บอกไม่ว่ากันที่ได้เลิกฝันให้เสียเวลา
เสียเวลา ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา ถ้าไม่โทรหาเป็นอันเลิกกันใช่ไหม
ค ว่าแฟนหากยกให้คนอื่นไป จะบอกหัวใจว่าให้ลองเช็คดูทั่ว ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา ถ้าไม่โทรหาเป็นอันเลิกกันใช่ไหม คำว่าแฟนหากยกให้คนอื่นไป จะบอกหัวใจว่าให้ลองเจ็บดูทั่ว
คนละแบบอันนี้ดูแบบสบายใจดีนะเรียบร้อยทั้งคู่
เรียบร้อยนี่เขาเรียบร้อยโอเคนะฮะดูว่ากรรมการจะพอใจบึงกาฬหรือกาฬสินธุ์ครับ
โอ้
ห้าต่อศูนย์เลยครับ
เสียงก็ดีกว่าแล้วก็ใช้สำเนียงโคราชถูกต้องด้วยแล้วก็รำสวยแล้วก็มีการแสดงหน้าเวทีสวยด้วย นะครับ
โอเค
น้องสเต็กก็ทำได้ดีแต่ว่าเจอน้องปิ๋วนี่ออร่าเหลือเกินนะครับแล้วก็ถ้าจบเมื่อไหร่ ขอเป็นคนไข้ประจำนะครับ
น้องสเต็กสมัครเล่นครับ น้องปิ๋วสมัครจริงครับ
อ๋อโอเคนี่จริงจังหน่อยนะเพราะว่านู้นนะ โอเคตรงนี้นะจังหวัดกาฬสินธุ์รับอีกสิบคะแนนตอนนี้มีอยู่สิบห้าต่อศูนย์เลยนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ
มาอยู่ที่คนสุดท้ายอีกแล้ว
อยู่ที่คนสุดท้ายสิงโตจากกาฬสินธุ์หรือว่า
หมิวบึงกาฬ
ใครจะเป็นยังไงนะฮะในช่วงหน้าครับประชันเสียงดีครับ
ขอเป็นคนข้างกายสิบ่มีภัยเทใจหักเดียว
ตักบาตรคงใส่ด้วยข้าวหอมจึงสวยละม่อมละไม
ก็เป็นคนหนึ่งที่กล้าเลือกเพลงแบบนี้มาร้องในรายการกิ๊กดู๋
แหบๆนะคะแต่มีความไพเราะพี่ก็ชอบเหมือนกัน
แล้วหันมาทางตั๊กถ้ามันฝืนไม่ต้องนึกออกป่ะ ไม่ต้องเลย
นึกใครเป็นแฟนหนูเนี่ยโชคดีนะคะหลับตาหอมตรงไหนก็โดนหน้าหนูว่าพี่ชอบ
พบกันในช่วง Make a Wish ความสุขสร้างได้กับ Tesco Lotus ส่งความสุขท้ายปีด้วยของขวัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนึ่งล้านสำหรับการช้อปปิ้งฟรี หนึ่งล้านสำหรับคอนโด หนึ่งล้านสำหรับการท่องเที่ยวพร้อมกับ Pocket Money หรือว่าจะเป็นหนึ่งล้านเลือกอะไรก็ได้ตามใจคุณรวมมูลค่าของรางวัลทั้งสิ้นสี่ล้านบาท และรายชื่อผู้โชคดีท่านแรกนะครับที่ได้รับหนึ่งล้านสำหรับการช้อปปิ้งฟรีปรากฏอยู่ที่หน้าจอตอนนี้แล้วครับ กติกานะครับเพียงคุณชำระเงินคู่กับบัตร Club Card ได้ทุกสาขา ยกเว้น Tesco Lotus Express ทุกยอดของการชำระเงินแล้วตัดท้ายใบเสร็จนำไปหย่อนลงในกล่องรับชิ้นส่วนตามประเภทของรางวัลที่คุณต้องการส่งได้แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน